สวัสดีค่ะ น้องเพลงเสรีไทยรถสวยนะคะพี่ๆ วันนี้น้องเพลงจะมารีวิวตัวรถ Toyota Vios นะคะพี่ๆ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรค่ะพี่ๆ สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะพี่ๆ ผ่อนน้อยนะคะ ผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใช้ขับไปเรียนขับไปทำงาน น้องเพลงแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะพี่ๆ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรค่ะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นอ่ารถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์หลักหมื่นค่ะพี่ๆ ไมล์หลักหมื่นนะคะ ไมล์น้อยมากๆสำหรับอ่าเจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ ไปดูในส่วนของหน้ารถกันดีกว่าค่ะพี่ๆ หน้ารถจะได้เป็นกระจังหน้านะคะพี่ๆ สีดำแบบนี้นะคะ ได้กระจังหน้าสีดำๆแบบนี้เลย ตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะคะพี่ๆ ได้โลโก้ Toyota โครเมียมนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ จะได้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ น้องเพลงให้ดูชัดๆนะคะ ได้ในส่วนของอ่าไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกกลมๆเล็กๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านล่าง เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆเลย ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ไม่มีฝ้าไม่มีคราบเหลืองเลย เดี๋ยวจะให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นี่ค่ะ ไม่มีคราบเหลืองไม่มีฝ้าแน่นอนค่ะ น้องเพลงรับประกัน สภาพรถใหม่มากๆนะคะ ในส่วนของล้อค่ะพี่ๆนี่ค่ะ จะได้เป็นแม็กเดิมๆโรงงานเลย แล้วก็ตัวยางนะคะพี่ๆ ตัวยางตัวนี้น้องเพลงเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เป็นยางใหม่ๆ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆเลย น้องเพลงเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ พี่ๆว่าจะได้อ่ารถยางเก่าไปนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นแน่นอนค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะได้เป็นไฟเลี้ยวติดกระจกมาแบบนี้ค่ะพี่ๆ ได้เป็นไฟเลี้ยวติดกระจก ตัวกระจกจะเป็นสีเทาสีเดียวกับอ่ะตัวรถนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดกับสีดำนะคะ สีเทาตัดกับสีดำด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นไฟเลี้ยวติดกระจกมาก นี่ค่ะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ จะได้เป็นฟิล์มเดิมๆโรงงานเลย สภาพใช้งานอ่าได้ปกติเลยนะคะ ทั้งหมดเลยเป็นฟิล์มเดิมโรงงานจะมีตัวโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ฟิล์มเดิมๆโรงงานนะคะ ในส่วนของเบ้ามือนะคะพี่ๆจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของอ่าแผงประตูกันบ้างนะคะพี่ๆ คันนี้แผงประตูจะเป็นอ่า อ่าตัวสีดำนะคะ ตัดกับสี rose gold นะคะพี่ๆ สีดำตัดกับสี rose gold เป็น two-tone นะคะ มาดูในส่วนของอ่า อ่าเม็ดอาร์คกันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆค่ะ เม็ดอาร์ค นี่ค่ะ เม็ดอาร์คเรียงสวยกลมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ รถไม่มีการอ่าชนหนักพลิกคว่ำมานะคะพี่ๆ เม็ดอาร์คเรียงสวยมากๆเลย แนะนำนะคะพี่ๆ น้องเพลงบอกไปทุกคลิปเลยดูรถมือสองให้แกะเม็ดอาร์คดูก่อนนะคะ เบื้องต้นว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่านะคะ เม็ดอาร์คเรียงสวยมากๆเลย นี่ค่ะ ในส่วนของน็อตก็เหมือนกันค่ะพี่ๆ น็อตเดิมๆโรงงานเลยนี่ค่ะ เดิมๆโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยการแกะขันเปลี่ยนใหม่แน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปไปดูในส่วนของอ่าห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ น้องเพลงจะรีวิวให้ดูเลยอย่างละเอียดเลยนะคะพี่ๆ แผงประตูจะเป็นอ่า two-tone เหมือนกันค่ะ จะแต่งด้วยอ่าสี rose gold แบบนี้นะคะพี่ๆ สี rose gold ตัดกับตัวแผงประตูสีดำนะคะ สวยทันสมัยมากๆ นี่ค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ พี่ๆด้านหลัง จะได้เป็นอ่าเบาะสีดำแต่งอ่าลวดลายเป็นลายริ้วๆแบบนี้นะคะ พี่ๆ นี่ค่ะ ดูชัดๆกันไปเลยค่ะ เป็นอ่าลายริ้วๆสีดำๆนะคะ นี่ค่ะ เบาะสีดำ เบาะแน่นแน่นอนค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ เบาะแน่นไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอนค่ะ สภาพใหม่มากๆนะคะพี่ๆ ด้านหลังจะมีอ่าตัวคอนโซลด้านหลังตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วย สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ พี่ๆวางเท้านะคะ กว้างมากๆ หัวเข่าอ่าไม่ชนกับ เบาะด้านหน้าแน่นอนค่ะ นั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ พี่ๆด้านหลัง กว้างมากๆเลย ในส่วนของเพดานนะคะ เพดานไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ พี่ๆ เพดานใหม่มากๆ เพดานรถนะคะ จะเป็นสีเทาๆนี่ค่ะ ไม่มีเชื้อราด้วยค่ะพี่ๆ ไม่มีเชื้อราแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ตัวล้อก็ใหม่ๆ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ สภาพรถใหม่มากๆนี่ค่ะ ใหม่มากๆเลย นี่ค่ะ ตัวนี้จะได้ในส่วนของกล้องมองหลังมาด้วยนะคะพี่ๆ จะได้ในส่วนกล้องมองหลังมาด้วย สวยงามมากๆเลยพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็จะแต่งด้วยตัวอักษร Vios นะคะพี่ๆ แล้วก็มีตัวโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยมากๆ แต่งได้สวยมากๆนะคะพี่ๆ เดี๋ยวน้องเพลงจะเปิด ด้าน ท้ายห้องเก็บ ตัวท้ายรถนะคะ ห้องเก็บสัมภาระให้ดูค่ะพี่ๆ ว่าจะกว้างประมาณไหนนะคะ นี่ค่ะ เปิดห้องสัมภาระจะ ตัวเปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องเพลงจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะกว้างประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆ กว้างมากๆนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเก็บของได้เยอะมากๆเลย ในส่วนของพรมนะคะ ไม่มีเชื้อราแน่นอนค่ะพี่ๆ เพราะว่ารถไม่เคยจมน้ำมานะคะ แล้วก็ด้านล่างตัวพรมค่ะพี่ๆ น้องเพลงจะเก็บเป็นตัวยางสเปรย์ไว้ให้ เป็นยางใหม่ๆนะคะ ยางยังไม่เคยมีการใช้งานนะคะพี่ๆ ยางสเปรย์เป็นยางใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่เคยมีการใช้งานมาเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะพี่ๆ ในอ่าฝั่งคนขับนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ตัวนี้น้องจะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถอ่า อ่า ปรับเปลี่ยนเพลงได้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเพลงได้ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้น้องจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะพี่ๆ เป็นหน้าจอทัชสกรีนอ่าทันสมัยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ส่วนเบาะจะเป็นเบาะอ่าเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็แต่ง อ่าเป็นลายริ้วๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะแน่นมากๆทั้งฝั่งคนขับ อ่า ทั้งเบาะอ่าฝั่งผู้ผู้โดยสารเลยค่ะพี่ๆ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย สภาพใหม่มากๆนะคะคันนี้ แล้วก็ตัว เอ ก็สามารถอ่าปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยค่ะพี่ๆ กล้องน้องเพลงอาจจะอ่ามัวไปนิดนึงนะคะ รถสภาพอ่ารถจริงนะคะพี่ๆ สภาพดีมากๆเลย ส่วนตัวเบาะนะคะ สีจริงจะเข้มกว่าในกล้องนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของคอนโซลหน้านะคะพี่ๆ ตัวคอนโซลหน้านะคะ ตรงนี้ข้างล่างนะคะ จะอ่ามีช่องเก็บเอกสารให้ค่ะ เก็บของเก็บเอกสารเกี่ยวกับตัวรถได้ได้เลยค่ะพี่ๆ แล้วก็ข้างหน้าคอนโซลนะคะ จะเป็น two-tone เหมือนกันค่ะ จะเป็น two-tone อ่าตัวสีดำนะคะพี่ๆ ตัดกับสี rose gold ค่ะ สี rose gold จะออกอ่าชมพูชมพูนะคะพี่ๆ ชมพูอ่าออก เงินเงิน นี่ค่ะ สวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะพี่ๆจะมีกระจกให้ด้วยนะคะ ฝั่งคนขับจะมีกระจกให้ด้วยนี่ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย ฝั่งผู้โดยสารนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ฝั่งผู้โดยสารตรงนี้ยังอ่ายังเหมือนกับเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ยังอ่ามีตัวซีลไว้ให้อยู่เลยค่ะพี่ๆยังไม่เหมือนอ่ายังไม่เคยแกะใช้เลย นี่ค่ะยังไม่เหมือนกับยังไม่เคยเปิดใช้เลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้ นี่ค่ะ แผงประตูฝั่งคนขับก็เหมือนกันนะคะพี่ๆตัวนี้จะได้ในส่วนของปุ่มเปิดปิดกระจกออโต้ให้ด้วยนะคะ ฝั่งคนขับนี่ค่ะ แผงประตูเป็นทูโทนสีรถโกตัดกับสีดำนะคะ นี่ค่ะพี่ๆไฟเลี้ยวติดกระจก นี่ค่ะ สภาพรถใหม่มากๆ นี่ค่ะอ่าอย่างที่น้องเพลงบอกนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่สามเก้า นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาท พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องเพลงได้ค่ะ พี่ๆที่บ้านเขียว ไอ ดี พี จุดศูนย์หกสองสองหกสี่หนึ่งสองเก้าห้า หรือติดต่อด่วนก็ได้นะคะ พี่ๆอ่าโทร ศูนย์หกสองหกหกห้าหนึ่งเจ็ดหกห้า นะคะ ติดต่อน้องเพลงเสรีไทยได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้องเพลงขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆอ่าครั้งหน้าน้องเพลงจะมีรถคันไหนมารีวิวให้ดูอีกก็ฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ